ดีนะฉันจะอยู่กับลุงกับป้านานๆไม่ว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นนะฉันจะอยู่กับลุงกับป้าตลอดไปพี่เสือคือคนที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้พูดคำนี้นะแต่อย่างที่ย้ำเนาะนะว่านะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ นะ เอฟ ซี ที่ติดตามเราเนี่ยนะฮะมาจาก เอฟ ซี ลุงกับป้านะครับ นะเราทำยังไงให้ นะความ นะความรู้สึกที่เขาเกิดนะความเชื่อหรือว่าเราเรียกว่า trust เนี่ยนะครับ ที่เขามาติดตามเรามาดูคลิปมาติดตามนะฮะสั่งซื้อสินค้าให้คอมมิชชั่นเราติดต่อให้เราเป็นสะพานบุญรำแก้บนให้เนี่ยคือมันมันเป็นองค์ประกอบที่ นะ มันมากนะมันยิ่งใหญ่นะแล้วก็มัน มันไม่สามารถจะไป นะทำลายความรู้สึกของเขาได้ในจุดนี้เนาะนะเขามอบให้เราแล้วนะเราต้องดูแลเราต้องรักษาเราต้องถนอมความรู้สึกถนอมน้ำใจนะครับคุณผู้ชมที่เขาติดตามดูอยู่เนาะนะฮะ ก็อย่างตอนนี้พี่เสือก็จะทำหน้าที่เป็นแอดมินเนาะนะช่องมนโอมชาแนลถ่ายคลิปนะครับ ให้กับลุงช่างนะช่องลุงช่างนะมนโอมชาแนลแล้วก็นะดูหลังบ้านให้นะฮะแล้วก็นะ บางครั้งก็จะขึ้นไลฟ์สดให้เนาะนะครับ ซึ่งตรงนี้นะพี่เสือทำด้วย นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำด้วยความเต็มใจนะฮะพี่เสือไม่ได้มีความรู้สึกว่านะครับจะต้องมารู้สึกโอ้ ฉันมาทำคลิปมาตัดต่อคลิปมาลงคลิปให้ลุงช่างก่อนแล้วจะมียอดวิวก่อนคนไปดูก่อนนะยอดวิวดีกว่าของตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนี้เนาะนะคือ อันนี้หลายท่านเคยตำหนิพี่เสือมาด้วยนะเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยนะครับมีคอมเมนต์นะอยู่ สองสาม ท่านเนี่ยเข้ามาตำหนิพี่เสือว่า นะทำไมลงคลิปช้านะช่องเสือเอ้ยไม่ใช่ช่องมนโอมทำไมลงคลิปช้านะครับ นะพี่เสือขอ นะขออนุญาตชี้แจงตรงนี้สั้นๆนะว่า ไม่มีคำว่าลงคลิปช้านะฮะ ทุกครั้งที่พี่เสือไปถ่ายคลิปเนาะนะฮะหนึ่งนะครับ เปิดคลิปนะฮะพี่เสือก็จะเปิดคนละมุมกล้องกับช่องมนโอมใช่ไหมฮะถ้าช่องมนโอมเปิดกล้องไปทางซ้ายพี่เสือก็ต้องเปิดไปทางขวาเนาะนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการจับ นะลิขสิทธิ์ของ เอ ไอ นะครับคือพี่เสือจะคิดตลอดเลยนะ เอฟ ซี ไม่ใช่อยู่ๆว่าจะถือกล้องนะฮะ กล้องเอที่พี่เสือมีมันจะเป็นแบบสองขาใช่ไหมไม่ใช่อยู่ว่าเราจะแบบถือกล้องเดินไปถ่ายสุ่มๆนะไม่ใช่นะพี่เสือจะคิดก่อนนะฮะกล้องมนโอมจะเปิดจากซ้ายจะเปิดจากอะไรกล้องเสือพาไปจะเปิดจากขวาจะเปิดจากอะไรนะเพื่อหลีกเลี่ยง เอ ไอ ไม่ให้จับนะลิขสิทธิ์เสร็จแล้วนะระหว่างที่ถ่ายคลิปนี่นะฮะเชื่อไหมว่า นะมันเป็นมุมกล้องมันเป็นตำแหน่งหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรากำลังถ่ายเดียวกันก็จริงนะแต่มือพี่เสือจะต้องเนี่ยนะครับ นะซูมเข้าซูมออกมนโอมชาแนลซูมเข้าซูมออกเสือพาไปนะฮะคือไม่ให้ ไม่ให้ layer เนี่ยนะครับภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ให้ชั้นหรือว่าไม่ให้ตำแหน่งนะฮะมันอยู่ใน นะ loop เดียวกันตลอดนะฮะ เพื่อให้มันเกิดความแตกต่างนะฮะ ระหว่างที่กล้องเสือพาไปโฟกัสภาพ กล้องมนโอมเราก็จะต้องขยายนะครับขยายเข้าขยายออก นะระหว่างที่แช่ซีนของมนโอม เสือพาไปก็ต้องขยายเข้าขยายออก คือคิดตลอดนะฮะคิดตลอดนะครับถ่ายเสร็จตอนจบก็จบไม่เหมือนกันอีกนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอม Channel อ่ะนะปลีกตัวไปทางซ้าย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะจบคลิปไปทางฟ้า ขึ้นท้องฟ้าไป คือทุกอย่างพี่เสือคิดหมดนะ ไม่ใช่ว่านะอยู่ๆเดินไปถ่ายพร้อมกันสองกล้องนะแล้วว่าอย่างนั้นไม่ได้นะ เอ ไอ จะจับ นะลิขสิทธิ์นะไม่ช่องใดช่องหนึ่งก็ต้อง นะถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะถูกถูกถูกสร้างนะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะอีกช่องหนึ่งก็จะโดนนะนี่คือวิธีทำวิธีการทำงานที่พี่เสือทำให้กับนะช่องลุงช่างในฐานะแอดมินไทเกอร์คนนี้เนาะนะครับ และเวลาอัพคลิปเนี่ยนะฮะ นะครับก็ต้องมีการมาตัดต่ออีกเนาะนะก็ต้องตัดต่อนะทั้งสองช่องจะต้องใช้การตัดต่อที่นาทีไม่เท่ากันนะครับใช้ดนตรีต่างกันนะฮะ เอ่ออะไรอีกล่ะนะอัพคลิปเสร็จนะฮะ อัพคลิปเสร็จพี่เสือก็ต้องมานะครับดูด้วยว่านะฮะ เอ ไอ อนุมัติโฆษณาแล้วหรือยังนะฮะ หลายท่านที่ทำ YouTube เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ นะคนที่มีคลิปลงทุกวันทุกวันเนี่ยจะรู้ว่า นะเวลาเราอัพคลิปลงไปเลยเนี่ยต้องรออนุมัติด้วยนะนะบางคลิป เอ ไอ อนุมัติโอ้โห ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะอนุมัติได้ง่ายๆเนาะนะเมื่ออนุมัติเสร็จถึงจะปล่อยโฆษณาเอ้ยถึงจะใส่โฆษณาแล้วก็
เร็ว
นะปล่อยคลิปออกไปนะโอ้มันมีเงื่อนไขมีขั้นตอนหลายอย่างเนาะ
ไปแล้วนะ
มารับใช่ไหม อ่านะฮะ
ไม่ละมั้ง
ว่าจะชี้แจงสั้นๆพูดไปพูดมายาวเลยนะฮะ
เร็วๆมีคนเยอะตัวแทนเราแล้วนี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน
เร็วๆยังไม่ได้เปิดร้านเลย เจอมรสุมควันมา
มีสาวมารับถึงหน้าบ้านเลยเช้านี้นะฮะหุบขากล้องแป๊บหนึ่ง
แม่ดาทำกับข้าวรอแล้วสบายแล้ว
เนื่องจากสมาชิกเพื่อน YouTube ของเรานะฮะ ไม่อยู่ครัวหลายคนนะครับเราก็เลยมี ทีมงานครัวสำรองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 เปิดเน็ตไว้เอ้เปิด ไวไฟ
โอ้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปเลย <laughs> เรามีทำงานครัวอะไร แม่ครัวพ่อครัวสำรองอยู่นะฮะ อย่างเมื่อวานก็อะไรนะมีคุณตุ๊กกี้เนาะทำกับข้าวเช้านะฮะมีพี่เสือกับปุ๊เข้าครัวทำความสะอาดนะฮะ
เอ้แม่ดาทำกับข้าวรอแล้ว ฮะ
อะไรนะ
แม่ดาทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค
จริงเหรอ
แม่ดานึ่งข้าวทำกับข้าวแล้วเราก็มาทำความสะอาดได้เลย อะไรนะ
โอ้ มีเพื่อนๆของเรานะฮะทำหน้าที่อยู่ในร้านสมพรปากแทนแล้วนะครับเช้านี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ครับผม
ช่างรู้ว่า แฟมิลี่บ้านนาต้องกลับไปดูแล อ่า ตาทนยายย้อย
รดน้ำให้ต้นไผ่
ต้องพาตาทนไปหาหมอ ทุกวันเสาร์ ไม่รู้ว่าหมอนัดมัดนัดถึงเมื่อไหร่
ต้นไผ่ที่เราปลูกไว้นะฮะมันหมดช่วงหน้าฝนไปหลายวันเนาะ
นะอันนี้ไม่ต้องบอกลุงช่าง ทุกเสาร์ก็ได้ ถ้าแฟมิลี่บ้านนาจะกลับ
แล้วก็
เพราะถ้าเกิด
สังเกตเห็นว่าน้องฮะเริ่มใบเหลือง
เย็นวันศุกร์ หรือวันเสาร์
ขาดน้ำนะฮะขาดน้ำ
ไม่เห็นแฟมิลี่บ้านนาออกมาลุงช่างก็รู้แล้วว่าแฟมิลี่บ้านนากลับไปดูตาทน
นอกจากต้นไผ่ก็ยังมีต้นนะเนี่ย
เพราะแฟมิลี่ก็ต้องแฟมิลี่บ้านนาก็ต้องทำคลิปลงในช่องอยู่แล้วลุงช่างก็ต้องไปส่องดูช่องของ
เขาเรียกว่าสนฝรั่งใช่ไหม รู้จักไหมต้นเนี้ย
แฟมิลี่บ้านนาอยู่แล้วว่าไปทำอะไร
เรียกต้นอะไร
ไม่รู้
กลับไปดูตาทนจริงหรือเปล่า
น่าจะเป็นต้นสนฝรั่งนะส่วนฝั่งโน้นจะเป็นมะพร้าว
ก็ต้องมีการดูแลกัน
เอ๊ะมะพร้าวหรือปาล์มวะ
อ๋อครับ
ก็ต้นตัวเองเป็นคนปลูกต้นหมากเนาะ
อ่าการอยู่ประมาณ
อ๋อหมากหมาก
ห้าสิบนาทีเลย
ว้ายตัวเองเป็นคนปลูก
ช้าตรงนี้ก็น่าจะถึงห้าทุ่ม
ลืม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 
สองประมาณนี้
ขำอะ
นู่นไงบานชื่นออก กำลังงอกเต็มเลย
นั่นเหรอ
เออ
ช่างไปทำงาน
โอ้ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น
ครับ เดี๋ยวก็ไปเพราะ ถ้าลุงช่างทำงานคนเดียวได้ลุงช่างทำไปแล้วนะครับนะก็คือเรื่องการ อ่าตัดแต่งต้นไม้แหละนะทำละทำสวนทำอะไรเนี่ยทำคนเดียวได้อยู่
โอ้ตะไคร้งอกงามแล้วเนาะ
โอเค
แต่ถ้าอย่างอื่นก็คงต้องรอเพื่อนๆทำ
ตะไคร้ โอ้
แค่นั้น
นี่กะเพราสวยมากเลย
งานเล็กๆน้อยๆงานสวนงานอะไรเนี่ยนะ หลักๆป้าดาก็ทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วต้อง